สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าวันที่ 23 นะคะ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 น้องเคซี่อยู่ที่นะคะ บ้านของคุณแม่ปุ้ยนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์แม่วันจันทร์มันมาวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ
อาจารย์
เด็กน้อยกับไปโรงเรียน โรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะคะหนูตื่นเช้ามากๆวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันพระภารกิจเยอะมากนะคะ วันนี้เราก็จะไปวัดกันนะคะ มีดอกไม้นะคะ สั่งพวงมาลัยไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีดอกบัวนะคะ ก็เลยมาอุดหนุนคุณแม่ปุ้ยตอนเช้า เพราะว่าตื่นมาน้องเคซี่ก็หิวเลยนะคะ คุณแม่ปุ้ยก็จะย่างปิ้งหมู ปิ้งหมูอยู่แถวนี้อยู่บ้านนี่เป็นแบบใดปิ้งหมูบ้านๆบ่หรือว่าปิ้งหมูแบบใหม่ที่เจ้า
หมูอันนั้น
ขาย วันนี้หนูจะกินแหนมนะคะ <coughs> วันนี้น้องเคซี่จะกินปิ้งแหนมด้วยจ้า สวัสดีค่ะแม่ปุ้ย
จ้าอีหลา
เป็นจังไดเนาะฝนตกนอนหลับดีบอ
ฝนตก นอนหลับอีหยังอึ้งห้องเบิดคืน
อาจจะกินอึ่งเป็นบ่นี่
บ่
<coughs>
อุ้ยอีหลาเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เนาะ อันลงไปหาอันลุงพลน่ะพ่อหยอกกันกับลุงพลแล้ววันนี้ อันซุ่นมาทายเขาก็ถามแม่แล้วครับวันนี้ครับก็ พอมาเบิ่งอยู่เฮือนแม่4,000 คนป้าข้าวเดียวเนาะ
คนดูเยอะแต่ 4,000 ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ
เออ เออนั่นแหละ
แต่ก็ถือว่าเยอะสำหรับ
ถือว่าเยอะสำหรับแม่นะ
พวกเรานะแต่สำหรับแม่คือเยอะ
เออเออ อืม
นะคะ เราก็นี่แหละทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะก้าวทีละก้าว
อืม อืม
ก้าวนั้นมันคงเสมอ โอ้คนเบิ่งแม่หลายติ
หมู่บ้านนี่แม่ตื่นเต้นสั่นแม่พ่อไปอีเธอไปยานซะนะ
สิมายานอีหยังคะยังไปหาผู้ชายหรือว่ายานไปย่านภาษาออกกล้องมันซื้อกับยาน
จ้ะ
เอาปิ้งสมใหม่หนึ่งเด้อ
ไม่เด่นละ
แล้วก็เอาอันนี้สองปิ้งหมูสองปิ้งตับคือว่ามีมือนี่
พี่จับนี่โบพี่เดี๋ยวตาลาด
เจ นะคะ สวัสดีค่ะ ปิ้งสมย่างไม่ไหมมันบอ
ย่างไม่
ผู้ใดนี่เป็นสอง
เป็นจองแล้วก็พูดไป
เอาของใช้ไหมนี่
ใช่ บ่มีของไข่ของยายนวลเด้อนั่น ก็ของเงินผู้ที่
เคซี่ปิ้งสม <coughs> น้องเคซี่
มาปีอีกก็ได้หนูน่ะมันมีของกัน เธอต้อง เธอมาซื้อของถ้าจะเข้ากล้องฉัน
ปิ้งตับมาเป็นหยังค่ะเขาไปเลยให้ซ่องเคซี่ดังๆย้อนคุณแม่ ปุ๋ยแน่ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผมว่าให้ซื้อเขามาก
เขาว่าให้มาใส่บาตรเช็ดอีหยังสมกินแต่เดี๋ยวแต่ดี
กิน
กำลัง
กินก้อนผ่า
เออก่อนค่ะก่อนนี่
หนูตื่นตั้งตี 4คุณแม่
ตื่นเฮ็ดอีหยังแต่งตัว
เอา ตื่นมาอาบน้ำถูบ้าน
อ๋อ
มาเฮีย
ลูกสาวลูกชายเอาปลาไว้ถูบ้านแล้วก็
พอตื่นมาต้องเก็บอื้อเด็กน้อย
โอ้ อืม
เห็ดชี
อืม
ว่าหนูไม่ได้ไปลงไปเดินเดินเดิน บ้านแม่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะดูนะคะ เวลา ยังนี่
สวยใบบักขามต้น สบายนะ
มันเป็นหูกวางเตะ
หูกวาง บ่เป็นหูกวางนะอันนี้
อยู่กับแม่ปุ้ยนะคะ เมื่อวานก็ค้างค่าลูกชิ้นแม่ปุ้ยไป20ไม่เท่าไหร่ว่าง10
บาท
บาท วันนี้ตับ10 บาท หมูเท่าไหร่ไม่รู้
10 บาท แหนม10 บาท
พี่หมูแม่ละ10 บาท
จ้า
จ้า อร่อย
อร่อยเหรอกินที่
เขาบ้านในแม่จ้ะ
เขาบ่ทันได้มาจากสี
อร่อย กลับไปถ่ายพี่น้อง กินกลับเบิดแล้วเขามากินข้าวน้ำกลนนะคะ แล้วไปตลาดเมื่อรับแรกมาแล้ว
ก็ได้กับมีของตัวเมีย
ตลาดต้องซื้อมากินเห็นไหมตอนเสมอช่องไงได้หนิช่องไงได้หนิ
นี่บ่
ช่องไงนะจ๊ะนี่
นี่บ่
ช่องใหญ่นะนี่
โอ้
ช่องไงยุคกอกเลยนี่ช่องใหญ่คนดูแต่ละคลิปนี่โอ
เมื่อน่ะมีบริษัทนำประตวนนั่นคุณทุกคนบอกงานของบริษัทเพิ่นว่า
้ ช่องไงให้ช่องตุมตาม
โอ้
แล้วกกอก เดี๋ยวคุณยายมาแล้ว
สบายสบาย
จะพาใส่บาตรน้ำคุณยายนี่แหละ ยายใส่บาตรแล้วยายก็สิโจกข้าวให้หลานแต่มันนี้ <laughs> ได้กินแน่นอนค่ะ ว่าไงตัวเล็ก ก็สวัสดีทุกท่านนะคะนี่ก็คือบ้านของตุมตามนะคะ ทำความสะอาดแล้ว นะคะบ้านหลังนี้เก็บสมบัติคุณแม่ปุ้ย สมบัติแม่ปุ้ยเป็นสอบเป็นสอบเลยจ้าสอบทองคำเพิ่น ว่าเพิ่นจะขายสอบละ160ก็เลยบอกว่าขาย200ไปเลย บออันนั้นเลยแล้วขายทานใหม่มันหาอย่างนะจ๊ะสอบละ160มันถูกมากบ้านหนู250เลยนะคะ บ้านหนูก็ประมาณ240 230 200ประมาณนี้นะคะถ่านนะคะ
วันนี้เขาก็จะมาเสาอยู่บ่ไม่แม่เนาะ
ช่องใหญ่เด้อจ้าช่องใหญ่เด้อเพิ่นมาอยู่นี่ เพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นมีบ้านมีหยังอยู่กกอกเด้แต่ลุงพลมานี่เพิ่นก็ต้องอันมาแม่นบ่ล่ะ จ้า
ถ้ายายกินไปจกเอาสิไปกินก้อนเขา
ไม่กินไม่ได้กินก้อนพระบ่ได้เดี๋ยวใส่บาตรก่อน
เอาซะก่อนเห็นเนาะ
ว่าเป็นหยังค่ะพาสิมายามใดคุณยาย
เดี๋ยวจะไปวัด
ต้องหน่อยกับแม่
โอ้ยายสิไปวัด
จ้าวันศิลไปวัด
เอาไปคือกัน เขาก็ไปพออยู่วัดเลย จ้า นี่นะคะบรรยากาศ
เหลืออีกเจ้าหนึ่ง
อย่างเจ้าหนึ่ง
อีกสองเจ้าเขาจะออกมาใส่บาตร
อ๋อฉันสิไปเอาดอกไม้นะมันใหญ่อันนั่งก่อน
เออไปเอาดอกไปเอาพวกมันไล่
หนูก็ได้ดอกบัวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะขับรถนะคะ ไปเอาพวงมาลัยดอกมะลินะคะ สั่งร้อยไปแล้วบ้านนี้เพิ่นปลูกดอกมะลิหนูสั่งพวงมาลัยดอกมะลิไว้หาพวง แล้วก็ดอกมะลิเปล่าอีกนะคะ หนูก็จะเอามาขึ้นรถหนูนะคะหนึ่งพวงแล้วก็นะคะถวายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่นาคราชนะคะ ที่น้องเคสซี่เคารพนับถือนะคะ แล้วก็ไปวัดนะคะชำระหนี้สงฆ์นะคะ วันพระวันศีลนะคะไปชำระค่าน้ำค่าไฟ FC นะคะ ก็เมตตาผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ เมตตาหนูเนเด้อจ้า อุดหนุนหนูแน่ซื้อหนูแน่ นี่นะคะ น้องเคซี่เห็นแวบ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 นี่คือต้นบักเบนเด้อจ้า โอ้เลิศ อันนี้คือต้นบักเบนอันต้นที่น้องเคซี่ไปซื้อต้นใหม่เพิ่นแม่จ้ากับต้นบักเบนคือกันอุ้ยสุกแล้วหน่วยหนึ่งสองหน่วยชิมได้ นะคะโอ้ยแต่โอ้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  โอ้ อันนี้คือหมักเบนนะคะ กินได้ ครับ หนูมาเอาพวงมาลัยดอกมะลิ ฮะ เลิศ มันออกลายว่าซาน ขอบคุณมากค่ะ
มีอย่างกระทักในไลน์
อันนี้พวงเง่ามันบอ แค่ซีสั่งอีกเป็นพวงก่อนเด้อ มาได้ก่อนมาเป็นอย่างนะคะขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ได้แล้วค่ะสวยงามมากเลยนะคะ